สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พระคาถานี้มีพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์มาก มีเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง ทำมาค้าขายขึ้น การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ปกป้องคุ้มภัยอันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเงินมีมา นะชาลีติ นะเงินไหลมา นะชาลีติ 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 นะเงินมีมา นะชาลีติ นะเงินไหลมา นะชาลีติ